จบกันสักทีกับจุดอ่อนที่ต้องรีบกำจัด Ford สองจุดศูนย์ Bi-Turbo รุ่นที่ใช้สายพานจุ่มในน้ำมันเครื่อง กับความจริงที่ว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกผลิตรถรุ่นนี้เกี่ยวกับประเด็นสายพานจุ่มในน้ำมันเครื่อง ไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานจริงไหม วันนี้เรามาหาคำตอบที่แท้จริงไปพร้อมๆกัน จริงไหมที่ Ford ออกประกาศเลิกผลิตรถรุ่นนี้ เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะในตลาดหลายๆประเทศ เช่นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และแอฟริกาใต้ Ford ได้ประกาศว่าเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ Bi-Turbo ของรุ่น Ranger และรุ่นพี่อย่าง Ford Everest จะถูกยกเลิกไม่ให้เป็นตัวเลือกตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปแต่ในประเทศไทยยังไม่ได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อว่าคงอีกไม่นานเพราะหลายๆประเทศออกมาประกาศยกเลิกผลิตรถรุ่นนี้กันหมดแล้ว สาเหตุสำคัญที่ทำให้ต้องเลิกผลิตรถรุ่นนี้เกี่ยวกับอะไรบ้าง หนึ่ง ต้นทุนและกฎระเบียบด้านการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมลพิษ เครื่อง Bi-Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องที่มีขนาดเล็ก แต่ให้แรงบิดและพละกำลังสูง ซึ่งทำให้การควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมลพิษในระยะยาวมีความท้าทายมากขึ้น ในหลายภูมิภาคมีกฎระเบียบ เช่นกฎมาตรการยูโรเซเว่นที่เข้มงวดขึ้น ซึ่งการที่จะทำให้เครื่องยนต์รุ่นนี้ผ่านมาตรฐานทั้งในเรื่องการใช้น้ำมันและการปล่อยไอเสีย อาจต้องลงทุนสูงมากเกินไป ถ้ายังผลิตออกมาจำหน่าย ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือมันพัฒนาและไปต่อยาก สอง ความซับซ้อนและเรื่องความทนทานของเครื่องยนต์ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบใช้ระบบ Wet Timing Belt หรือเรียกว่า Wet Belt สำหรับสายพานราวลิ้นอยู่ในน้ำมันเครื่อง ซึ่งมีข้อกังวลเรื่องความทนทานระยะยาว ซ้ำร้ายฟอร์ดยังได้เลือกใช้เป็นแบบ Timing Chain ก็คือแบบใช้โซ่แทนในเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร สมรรถนะต่ำกว่าเพื่อเพิ่มความทนทาน ซึ่งบ่งชี้ว่ารุ่นนี้มีจุดอ่อน สาม การจัดตำแหน่งเพื่อวางกลยุทธ์ของเครื่องยนต์ Ford จะให้ความสำคัญกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ซิงเกิลเทอร์โบ รุ่นพื้นฐาน ซึ่งจะได้รับการอัปเกรดในระบบฉีดน้ำมันและ Timing Chain เพื่อเป็นเครื่องยนต์ทางเลือกและขยายเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เทอร์โบดีเซล ให้มีในหลายรุ่นมากขึ้น การยกเลิกเครื่อง Bi-Turbo จึงเป็นการปรับโฟกัสให้สายเครื่องยนต์ไม่หลากหลายเกินไป ซึ่งช่วยลดต้นทุนและความซับซ้อนของการผลิตและการให้บริการ ปัญหาหลักของสายพานจุ่มในน้ำมันเครื่องคืออะไร หนึ่ง สายพานเสื่อมคุณภาพเร็ว ถ้าใช้น้ำมันเครื่องไม่ตรงสเปค น้ำมันเครื่องมีส่วนผสมสารเคมี ซึ่งสามารถกัดหรือทำให้ยางสายพานเสื่อมได้ง่าย ถ้าใช้เบอร์หรือสูตรน้ำมันเครื่องที่ผิดจากคู่มือที่ฟอร์ดกำหนด เช่น ดับเบิลยู เอส เอส ขีด ดับเบิลยู สอง ซี เก้า ห้าสอง ขีด เอ หนึ่ง สายพานจะละลายหรือขาดเร็วกว่าเดิม สอง คราบตะกันเกิดง่าย เพราะสายพานยางเสียดสีกับน้ำมันตลอดเวลา ทำให้เกิดเศษผงยางเล็กๆสะสมในระบบ หากไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง บ่อยๆ ก็จะเกิดคราบเหนียวที่อุดตันทางเดินน้ำมัน เครื่องพังปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานผิดปกติ สาม ค่าซ่อมสูงและซ่อมยาก เพราะการจะเปลี่ยนสายพาน timing ก็คือจะต้องเปิดฝาหน้าเครื่องแทบทั้งชุดเพื่อเปลี่ยนสายพานไม่สามารถเช็คสภาพได้ง่ายเหมือนสายพานแห้ง สรุปข้อดีข้อเสียของสายพานจุ่มในน้ำมันเครื่อง ข้อดีหลักๆนะครับก็คือมี หนึ่ง เสียงเงียบกว่าระบบโซ่ เพราะสายพานยางสัมผัสกับน้ำมันเครื่องทำให้แรงเสียดทานและแรงสั่นสะเทือนต่ำ เสียงเดินเครื่องจะนุ่มและเงียบกว่า สอง น้ำหนักเบาหมุนลื่นกว่า ช่วยให้เครื่องยนต์หมุนได้เบาขึ้น ตอบสนองเร็วขึ้น และช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นเล็กน้อย สาม ลดแรงเสียดทานและการสูญเสียพลังงาน น้ำมันเครื่องช่วยหล่อลื่นทำให้แรงเสียดทานระหว่างสายพานเฟืองลดลง ประสิทธิภาพเครื่องดีขึ้น สี่ ช่วยเรื่องการควบคุมอุณหภูมิและการสึกหรอ การจุ่มในน้ำมันเครื่องช่วยระบายความร้อนของสายพานทำให้อุณหภูมิสม่ำเสมอในรอบสูง ห้า เครื่องเงียบและเบากว่าเมื่อเทียบกับโซ่ในเครื่องเล็กๆ เหมาะกับเครื่องดีเซลขนาดเล็กที่ต้องการสมดุลระหว่างกำลังกับความนุ่มนวล ข้อเสียหลักๆของสายพานจุ่มในน้ำมันเครื่อง หนึ่ง อายุการใช้งานสั้นกว่าที่คาด ถ้าใช้น้ำมันไม่ตรงสเปค สารเคมีน้ำมันเครื่องบางชนิดทำให้ยางสายพานบวมละลายได้ง่าย ถ้าใช้น้ำมันผิดสเปค อย่างกรณี Ford สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ที่ต้องใช้น้ำมันสเปคเฉพาะ ดับเบิลยู เอส เอส ดับเบิลยู สอง ซี เก้า ห้า สอง ขีด เอ หนึ่ง เท่านั้น สอง เกิดเศษผงยางปนในน้ำมัน สายพานจะเสียดสีกันตลอดเวลา จะทำให้มีเศษยางเล็กๆ ละลายในน้ำมัน อาจไปอุดทางเดินน้ำมัน หรือกองตันเร็ว หรือเครื่องขาดการหล่อลื่น ก็จะทำให้เครื่องยนต์พัง สาม ตรวจสอบสภาพยาก เพราะอยู่ในฝาครอบเครื่องและจุ่มในน้ำมันตลอดเวลา ไม่สามารถมองเห็นหรือเปิดเช็คได้ง่ายเหมือนสายพานแห้ง สี่ ค่าเปลี่ยนแพงและซ่อมยาก ต้องรื้อฝาครอบหน้าเครื่อง หรือบางรุ่นต้องถอดเครื่องออกมาเพื่อเปลี่ยนสายพานทำให้ค่าแรงสูง และใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำงาน ห้า เสื่อมสภาพไวถ้าใช้งานในอุณหภูมิสูงหรือเปลี่ยนน้ำมันช้า น้ำมันเครื่องที่เสื่อมสภาพจะไม่สามารถปกป้องยางได้ดี สายพานจะเริ่มแข็งกรอบหรือแตก นี่จึงเป็นเหตุผลทำให้สายพานอาจขาดได้ ในมุมมองของผู้ออกแบบ Ford สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ในการออกแบบรุ่นนี้เขาคิดยังไง ผู้ผลิต Ford เลือกใช้แบบชนิดสายพานจุ่มในน้ำมันเครื่องก็คือ Wet Belt เพื่อให้เครื่องทำงานนุ่มเงียบและประหยัดน้ำมัน แต่ในโลกความเป็นจริงการใช้งานในอากาศที่ร้อน เช่นเมืองไทย และน้ำมันเครื่องที่หลากหลายทำให้สายพานเสื่อมเร็วกว่าที่ออกแบบไว้ นี่คือเหตุผลหลักที่ Ford รุ่นใหม่หลังปี สองพันยี่สิบห้า เลิกใช้ wet belt หันกลับมาใช้ timing chain เพื่อความทนทานระยะยาว สัญญาณเตือนว่าเครื่องยนต์เริ่มมีปัญหาในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo หนึ่ง เสียงจะมีเสียงหวีดเบาๆ จากด้านหน้าของเครื่องยนต์ จะแสดงได้ว่าสายพานเริ่มแข็งหรือยืดตัว สอง เดินเบาไม่นิ่ง รอบตก กระตุก timing belt เลื่อนขณะหมุนเฟืองแคม สาม มีไฟเตือนน้ำมันเครื่อง ความดันน้ำมันเครื่องต่ำ อาจเกิดจากขอบยางอุดทางเดินน้ำมัน สี่ มีเศษผงดำในกองน้ำมัน แสดงได้ว่ายางสายพานเริ่มสึก ห้า มีกลิ่นไหม้น้ำมันเครื่องดำเร็วกว่าปกติ หากมีอาการเหล่านี้ควรเอาเข้าพบศูนย์หรือให้ช่างผู้ชำนาญการตรวจสอบลักษณะการทำงานของสายพานว่าสภาพสายพานเป็นยังไงอยู่ในสภาพดีไหม เคล็ดลับยืดอายุสายพาน wastegate belt ใช้น้ำมันเครื่องสูตรเฉพาะที่ผู้ออกแบบกำหนดให้ใช้ ดังนั้นน้ำมันเครื่องสำคัญต้องใช้เฉพาะ และใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เท่านั้น เช่น ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เป็นต้น การใช้งานตอนสตาร์ทติดเครื่องให้อุ่นเครื่องยนต์เบาๆ ก่อนออกรถทุกครั้ง ช่วยให้ความหนืดน้ำมันเครื่องก่อนที่จะหมุนสายพาน หลีกเลี่ยงการเร่งเครื่องตอนน้ำมันเย็นป้องกันแรงดึงกระชากสายพาน ล้างกองสม่ำเสมอ ช่วยให้เครื่องไม่ทำงานหนัก สรุปแนวทางการดูแลของรถ Ford สองจุดศูนย์ Bi-Turbo รุ่นที่ใช้สายพานจุ่มในน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องต้องใช้สเปค ดับเบิลยู เอส เอส เอ็ม สอง ซี เก้า ห้า สอง เอ หนึ่ง ใช้น้ำมันเครื่อง ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือทุกๆ หก เดือน แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนตรวจสอบสายพาน เริ่มตรวจสอบที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร ถึง ห้าแสน กิโลเมตร เปลี่ยนสายพานทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร กรองน้ำมัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งต้องเปลี่ยนกรอง ข้อห้าม ห้ามใช้น้ำมันผิดสเปคเด็ดขาด และที่สำคัญห้ามใช้ความหนืดสูงเกินค่าที่กำหนด คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ให้สำหรับหลายๆคนที่ใช้รถรุ่นนี้และกลัวเรื่องสายพานขาด เพราะมันมีปัญหาและมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสายพานขาดบ่อยๆกันมาก ดังนั้นนะครับสำคัญเลยครับที่เราจะต้องดูแลตามระยะ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนสายพานทุก หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ห้ามเกินนี้เด็ดขาดและน้ำมันเครื่องนะครับเน้นเป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ส่วนเบอร์อื่นนอกเหนือจากนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะความหนืดมีผลต่อสายพาน ดังนั้นการดูแลบำรุงรักษาตามระยะสำคัญที่สุด คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ